เหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดภาษา norsk เขาใช้คำว่า omkommet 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 คือเหตุการณ์หรือว่าคนสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีในวันที่หลายๆคนอาจจะต้องทำงานอยู่ที่บ้าน หลายๆคนอาจจะต้องนั่งเรียนหนังสือที่บ้านนะคะ วันนี้เหมือนกันค่ะที่บ้านก็ต้องแบ่งช่วงเวลาการใช้ห้องใช้ออฟฟิศด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่บ้านพักนิดหน่อยก็เลยต้องรีบเข้ามาอัดคลิปนะคะ ไม่งั้นก็จะมีเสียงรบกวนค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าหลายๆคนที่ดูข่าวในช่วงนี้เนาะก็ตั้งแต่ ช่วงก่อนปีใหม่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นต้นมา ถ้าใครติดตามข่าวก็จะเห็นว่ามีเหตุการณ์แผ่นดินถล่มในนอร์เวย์ ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดใจมากนะคะ ก็มีคนเสียชีวิตไป สิบ คน อตอนนี้ยังมีอีก สาม คนที่ยังค้นหายังไม่พบนะคะ แต่ว่าครูก็ทำใจอยู่นานว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาดีไหม เพราะว่ามันยังเป็นเหตุการณ์ที่เศร้ากระทบกระเทือนจิตใจคนในประเทศนอร์เวย์อยู่ แต่ณตอนนี้นะคะ ครูก็คิดว่า เออ มันเป็นเหตุการณ์สำคัญ บางทีอาจจะสำคัญกับทุกคนที่มาอยู่ใหม่ๆในนอร์เวย์ เราอาจจะไม่รู้ เราอาจจะไม่เคยเรียนรู้ว่าภัยพิบัติธรรมชาติ เรื่องเหตุการณ์แผ่นดินถล่ม สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ที่นอร์เวย์เกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว และในครั้งนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของนอร์เวย์เลยก็ได้นะคะ แต่เราก็จะไม่ลงลึกถึงเหตุการณ์เศร้าสร้อยอันนี้มากมาย เรามาใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะว่าในเหตุการณ์แผ่นดินถล่มครั้งนี้สำหรับเราคนไทยคนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ ก็เชิญชวนให้ทุกๆคนช่วยติดตามข่าวนะคะ ไม่ว่าจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ช่าง ติดตามข่าวไปแล้วก็ถามคนที่บ้านถามคนใกล้ชิดว่าว่าตอนนี้สถานการณ์ในประเทศนอร์เวย์เป็นยังไง ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะจากโรคภัยเหตุการณ์ภัยธรรมชาติอะไรก็ช่างที่เกิดขึ้น ขอให้เราติดตามข่าวอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามคนที่บ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ต้องถามเพื่อนว่าเออเหตุการณ์นี้มันคืออะไร บางทีมันอาจจะใกล้ตัวมากนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเราให้ดีที่สุดนะคะ ดูแลตัวเราเพราะว่าเราอยู่ไกลบ้านแล้วก็เรามาใหม่ในที่นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเหตุการณ์แผ่นดินถล่มครั้งนี้ เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เรามีคำศัพท์อันไหนที่มันจำเป็นที่มันสำคัญ เราจะต้อง รู้เรามาเรียนไปด้วยกันนะคะ เผื่อบางที หลายๆคนได้รู้คำศัพท์แล้วอาจจะเข้าใจในโทรทัศน์ในข่าวจากโทรทัศน์ หรือว่าในหนังสือพิมพ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปต่อยอดเรื่อง การใช้ภาษานอร์เวย์ของเราให้ดีขึ้นนะคะ ครูใช้คำว่าแผ่นดินถล่มนะคะ เขาใช้คำนี้ค่ะว่า Jordskredet Jordskredet ก็คือแผ่นดินถล่ม แผ่นดินทรุดลงนะคะ เหตุเกิดที่ไหน Gjerdrum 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 ก็คือ สถานที่ที่หนึ่งนะคะ ก็ไม่ไกลจากออสโลเท่าไหร่นะคะ ก็ ถ้าหากใครสนใจว่ามันอยู่ที่ไหนก็ลอง search ลองค้นหาเขียนคำว่า Gjerdrum แล้วก็กด enter แล้วก็ค้นหาที่ทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาก็เข้าไปดูว่ามันอยู่ไกลไหม เผื่อบางคนอาจจะอยู่แถวๆนั้นแล้วเรามาใหม่เราไม่รู้ว่าเออเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าแผ่นดินถล่ม แต่เกิดจากอะไร เกิดตรงไหน ใกล้เราหรือเปล่า เราจะทำยังไง เรามีวิธีการป้องกันตัวยังไง มีคำเตือนยังไง เราเข้าไปดูได้นะคะ ช่วงที่เหตุเกิดก็คือคืนวันที่ สามสิบ ธันวานะคะ ก่อน ก่อนช่วงท้ายปีเนาะ Natt til onsdag trettiende desember. Natt til onsdag trettiende desember ก็คือคืนวันที่ สามสิบ ธันวานะคะ มีคำศัพท์ที่เราจะต้องดูดูไปแล้วครูจะอธิบายเป็นคำๆไปนะคะ คำว่า savnet savnet คือการสูญหาย เช่น ผู้คนสูญหายในเหตุการณ์แผ่นดินถล่ม อะไรก็ช่างที่สูญหายเราใช้คำว่า savnet คือได้สูญหายนะคะ ได้สูญหาย สูญหายไปนะคะ savnet และมีคำศัพท์คำว่าได้รับการยืนยัน ใช้คำว่า bekreftet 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 ก็คือการได้รับการยืนยัน อย่างเช่น เวลาเขาค้นหาในกรณีข่าวนี้นะคะ เขาค้นหาแล้วเขาเจอ คนที่เสียชีวิตบางคนนะคะบางศพก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นคนนี้คนนี้คือการ ได้รับการยืนยันเขาใช้คำว่า bekrefte bekrefte การเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดภาษา norsk เขาใช้คำว่า omkommet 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 คือเหตุการณ์หรือว่าคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ทีนี้มีคำศัพท์คำหนึ่งนะคะที่ก็จะเห็นได้บ่อยๆนะคะทั้งหน้าจอแล้วก็ในหนังสือพิมพ์คำว่า et ras et ras หรือคำว่า rase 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 ก็คืออ่า แผ่นดินถล่มหรือการที่แผ่นดินยุบลงไปดินสไลด์ลงไปนะคะแล้วก็ทับถมลงไปหรือว่ายุบลงนะคะยุบทำให้เห็นความลึกทำให้ เห็นว่าแผ่นดินนั้นเปลี่ยนแปลงไปยุบลงสไลด์ลงนะคะ ก็ใช้คำว่า et ras ได้หรือว่า raset raset ก็คือมันยุบตัวลงไปแล้วแผ่นดินได้ ถล่มลงไปแล้วนะคะ หรืออีกคำหนึ่งก็หมายถึงว่าแผ่นดินถล่มในบริเวณนั้นหมายถึงว่ากล่าวถึงบริเวณที่มีการถล่มของแผ่นดินเขาก็ใช้คำว่า leir leirskredet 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 ก็คือบริเวณตรงนั้นนะคะบริเวณตรงที่เราพูดถึงว่ามีแผ่นดินถล่มค่ะ คำศัพท์อีกคำหนึ่งที่เขากล่าวถึงแล้วก็ใช้บ่อยนะคะก็เมื่อเรากล่าวถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นการประสบภัยนะคะการประสบครั้งนี้หมายถึงว่าประสบภัยการ ที่เกิดแผ่นดินถล่มเกิดขึ้นครั้งนี้เขาอาจจะกล่าวถึงเหตุการณ์แบบนี้ว่ามันเกิดขึ้นอุบัติภัยที่เกิดขึ้นเขาใช้คำว่า rammet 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 ต้องไปดูใน text หรือว่าในข้อความของพวกหนังสือพิมพ์นะคะเราเข้าไปอ่านได้เลยนะคะเขียนคำว่าแผ่นดินถล่มแล้วก็ เข้าลองลองเข้าไปอ่านดูในเนื้อหาของข่าวก็จะเห็นคำคำนี้นะคะคำนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขา พูดถึงว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นประสบภัยที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วมีอีกคำหนึ่งนะคะเมื่อเขาค้นหาเจอผู้เสียชีวิตแล้วเขาจะต้องมีการยืนยันตัวตนว่าอ้า ศพร่างนี้นะเป็นใครเป็นใครเขาเรียกว่าการยืนยันหรือว่าการพิสูจน์ว่าคนคนนี้คือใคร เขาใช้คำนี้นะคะว่าการยืนยันหรือการพิสูจน์ว่าเป็นคนบุคคลเดียวที่เราสงสัยหรือว่าพิสูจน์ว่าคนนี้นะใช่คนนี้แน่ๆนะคะเขาเรียกว่า å identifisere å identifisere å identifisere ก็คือการพิสูจน์การยืนยันค่ะ มาพูดถึงเวลาที่เขาให้ข่าวเกี่ยวกับถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่นอร์เวย์คนให้ข่าวคนแรกๆที่บ่อยๆก็คือตำรวจนะคะที่นี่ตำรวจก็จะมีหน้าที่ให้ข่าวมีหน้าที่เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะตำรวจที่นี่จะมีหน้าที่แล้วก็มีบทบาทค่อนข้างมากนะคะเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในประเทศนอร์เวย์ คำว่า politi เขาใช้คำว่า politiet politiet ก็คือ bestemt form เจาะจงลงไปว่าเป็นตำรวจนะคะตำรวจ politiet แล้วเวลาที่แต่ละวันนะคะเขาก็จะมีการแถลงข่าวเช่นเหตุการณ์แผ่นดินถล่มครั้งนี้เขาก็จะมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นทุกๆวันค้นหาเป็นยังไง เจอใครบ้างไหมตอนนี้การช่วยเหลือเป็นยังไง ก็จะมีการแถลงข่าวเป็นวันๆเป็นช่วงเวลาไปนะคะการแถลงข่าวภาษา norsk ใช้คำว่า en pressekonferanse en pressekonferanse อันนี้อ่านว่า konferanse ก็ได้นะคะ konferanse en pressekonferanse ก็คือการแถลงข่าว ซึ่งบางทีก็อาจจะออกเป็นเวลาบางทีก็ถ้ามีเหตุการณ์เกิดใหม่เพิ่มขึ้นเขาก็จะออกเป็นช่วงๆแต่ว่าการแถลงข่าวก็คือหมายถึงว่าสรุปสรุป รวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ในช่วงนี้ที่สำคัญสำคัญก็ประมาณนี้นะคะการแถลงข่าวอาจจะมีแค่วันละหนึ่งครั้งบางเหตุการณ์นะคะซึ่งถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ราวๆสักหนึ่งครั้งต่อวันค่ะ เรามาดูแผ่นสุดท้ายนะคะ ถ้าพูดถึงพื้นที่บริเวณที่มีเหตุการณ์แผ่นดินถล่ม เรา จะพูดถึงหรือว่าบางทีสื่อมวลชนหรือว่าคนที่ให้ข่าวเขาก็จะกล่าวถึงบริเวณนั้นบริเวณที่เกิดแผ่นดินถล่มเขาอาจจะใช้คำนี้นะคะว่า skredområde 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 ก็ skred ก็คือตรงที่มันถล่มแผ่นดินถล่ม område ก็คือบริเวณนั้นนะคะ หมายถึงว่าบริเวณที่แผ่นดินถล่มนั่นแหละ แล้วก็ <coughs> และคำสุดท้ายค่ะ พูดถึงแผ่นดินถล่ม แล้วก็หมายถึงบริเวณที่มีแผ่นดินถล่มเหมือนกัน เราใช้อีกคำหนึ่งว่า Leirraset Leirraset อันนี้สอเสือนะคะ ออกเสียงว่า ras ก็ได้นะคะ rase Leirraset ก็จะเป็น Leirraset ก็จะเป็นบริเวณที่มีการถล่มของแผ่นดินค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะให้สาระแล้วก็ความรู้และเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัย หรืออยากแชร์ประสบการณ์ การอยู่ในประเทศนอร์เวย์หรือเราอยู่ใกล้บริเวณนั้นหรือเปล่ารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ หรือใครเคยประสบการณ์มีประสบการณ์เกี่ยวกับ อุบัติภัยหรือว่าเหตุการณ์อุทกภัยจากธรรมชาติ ก็อย่าลืมเล่าให้กันฟังหรือว่าเขียนไว้ได้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ที่เรามาอยู่เรามาใช้ชีวิตในประเทศนอร์เวย์ค่ะ และหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์หรือว่าเพื่อนคนที่ กำลังเรียนภาษานอร์เวย์กำลังที่จะมาอยู่นอร์เวย์เพื่อที่จะได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วก็ติดตามสถานการณ์ไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก ทุกอย่างนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีไม่ว่าจะโรคไวรัสหรือว่าอุทกภัยธรรมชาติก็ ก็ก็ตามนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในประเทศนอร์เวย์ เป็นคนไทยต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ การถามข่าวคราวเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนกับคนไทยที่รู้จักก็จะเป็นการดีมากๆนะคะ เพราะว่าเราอยู่ไกลบ้านเรา คนไทยที่นอร์เวย์ก็มีค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นรักกันไว้ถนอมกันไว้นะคะ ดูแลถามไถ่ข่าวคราวกัน ก็จะเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ